สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ อ่าและวันนี้ก็ ผมก็จะมี อ่า อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ค่อนข้างจะสำคัญมากที่สุดในเกมก็คือ อ่าตำลึงนะครับ ก็ ตำลึงก็ เป็นหน้าตาแบบนี้ อาจจะต้องใช้การเติมเงินนะครับแต่ ระบบเกมก็จะมีวิธีการหาตำลึงฟรีๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับวิธีการหาตำลึงมาใช้ฟรีๆนะครับว่า ช่องทางการที่เราจะได้รับตำลึงฟรีๆเนี่ย มีช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นคลิปที่แบบผมทำสดๆเลยนะครับก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์มาแต่ ผมก็จะมาแบบ ไล่ๆหาแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับว่า มีช่องทางไหนบ้าง สำหรับตัวผมก็อันดับแรกเลยนะครับก็จะมาจาก การ นี่ครับก็จะมากับการล็อกอินนะครับก็ มันทุกๆห้าวันเนี่ยเราก็จะได้รับตำลึงตามตามลำดับนะครับก็อาจจะมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็สองร้อย ในแต่ละเดือนนะครับก็อันนี้ก็ มันจะวนลูปกันไปแบบนี้นะครับก็จะมี ตรงนี้ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า มีตรงไหนอีกมันปกติเหมือน แล้วมีตรงไหนก็เดี๋ยวเรามาดูกันผมก็จะ หาไล่ๆหาไปเรื่อยๆนะครับก็ จบจากตรงช่องกิจกรรมและรางวัลล็อกอินนะปุ๊บ แล้วก็ จะมีตรงวรยุทธ์นะครับวรยุทธ์นี่ก็ อย่างฤดูการแข่งขันนะครับ นี่ตรงนี้ถ้าว่าเราถึง เราเราก็จะได้ตำลึงตรงนี้เนี่ยตามตาม ตามระดับที่เราเล่น ฤดูการแข่งขันนะครับก็ ถ้าเราอยู่ราชาแก่งก็ น่าจะ ราชาแก่งเนี่ย มันจะได้ตำลึงพอจบซีซั่นเนี่ยได้ตำลึงทั้งหมด สองพัน นะครับ ผู้วิเศษก็ หนึ่งพันห้าร้อย อ่าอย่างระดับเพชรตอนนี้ผมก็ อ่า อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับก็ใกล้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็ขึ้นผู้วิเศษแล้ว ตอนนี้อยู่เพชรอ่าลำดับหนึ่งนะครับก็ อ่าแล้วก็ช่องทางต่อไปก็คงจะเป็น อ่า ก้าวอ่าก้าวข้ามผ่านด่านอ่าก้าวข้ามผ่านด่านนะครับก็ ตรงนี้ก็ผมก็จะแนะนำนะครับก็ ถ้าจะให้เล่นครบสิบด่านเนี่ยอาจจะต้องเป็น ผู้เล่นระดับผู้ว่าขึ้นไปนะครับ อย่างผู้ว่าเนี่ยก็ต้องเป็นทัพที่แข็งพอสมควรนะครับเพราะว่า เราต้องจัดทัพนะครับโดยการใช้ทั้งหมด ห้าทัพนะครับอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนี่ย ทัพที่หนึ่ง ทัพที่สองนะครับ ทัพที่สาม ทัพที่สี่ ทัพที่ห้า อันนี้ก็คือผมก็แบ่ง แบ่งทัพกันไปให้มันได้ทั้งหมดห้าทัพแล้วแล้วก็เราสามารถ ผ่านด่านสิบด่านเนี่ย ถ้าว่าขุนเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับทุกเดือนอันนี้คือเราได้ทุกเดือนนะครับมันจะ refresh ปุ๊บ เราก็สามารถกดคลิกผ่าน เนี่ยคลิกเดียวผ่านด่านได้เลยนะครับถ้าขุนเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงในหน้านี้ เนี่ยอย่างสมมติว่าเนี่ยน้ำเหลืองผม เลิกเล่นไปแล้วนะครับผมโละทีมทัพน้ำเหลืองเล่นออกไปแล้ว แต่ทีเนี้ยมันก็ยังเป็นขุนพล ที่ผมรีทิ้งอ่ะมันก็จะเป็นเลเวลหนึ่งเห็นไหมครับแต่ทำไม มันถึงผ่านเพราะว่าผมไม่เคยเปลี่ยน ผมไม่เคยเปลี่ยนทัพเลยนะครับ มันก็สามารถที่จะกดคลิกผ่านด่านได้โดยที่เราไม่ต้องมาเล่นใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับตำลึงทั้งหมดพันสองนะครับ ทุกเดือนนะครับตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คงจะต้องเป็นบันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์นี่ถ้าเราผมจำไม่ได้นะแต่ถ้าว่าอยู่ในระดับ อา อาณาจักรสะเทือนเนี่ยเมื่อจบซีซั่นเนี่ย เราก็จะได้รับ สองพัน ตำลึงนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็รวมๆแล้วก็เดี๋ยวผมคำนวณก่อน สองพัน ถ้าว่าตรงนั้นเอาแค่ระดับ อันเนี้ยฤดูกาลเนี่ยเอาแค่ระดับผู้วิเศษก็ได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย บวกเก้าข้าม เก้าข้ามผ่านด่านเนี่ย อีก หนึ่งพันสองร้อย สามพันห้าร้อย สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย อ่าแล้วก็มีตรงไหนอีกไหม อ่า หลักๆก็น่าจะมี อ่าประมาณนี้นะครับก็หลักๆเลยนะครับโดยการหาใช้ตำลึงฟรีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตรงเนี้ยผมก้ำกึ่งอยู่ตรงคุนุ คุนุปการ มันน่าจะได้อีกอีกสามสิบตำลึงนะครับถ้าเราเปิดอันสุดท้ายเออใช่ครับเนี่ยอันสุดท้ายได้อีกสามสิบตำลึงทุกวันนะครับอ่าตรงเนี้ยสามสิบตำลึงเราได้ทุกวันแน่นอน อ่านะครับ ก็เราก็จะได้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมีช่องทางไหนเพิ่มเติมก็ แนะนำผมมานะครับในคอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็ ใน ไลน์ หรือว่าในเกมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนอกจากจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ๆนะครับโดยการ หาตำลึงใช้กันในเกมฟรีๆนะครับโดยที่ เราไม่ต้องเติมเงินนะครับ แต่ แต่สมมุติว่า เรามีตำลึงแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะใช้จ่ายตำลึงที่ คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ก็พยายามหากิจกรรมที่คิดว่าคุ้มนะครับ อย่างผมเนี่ยกิจกรรมที่ผม คิดว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากที่สุดสำหรับผมก็คือ วงล้อจักรราศีนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ตำลึงเยอะแต่ของของที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ อย่างเช่นอาวุธเฉพาะกายแบบอาวุธ อาวุธ limited นะครับ แล้วก็ จิตส้มอะไรที่มันหายากๆเนี่ยมันจะมาจาก กิจจักรราศีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ